ก่อนจะเข้าสู่ EP แรกของ How to Legendary เนื่องในโอกาสวันหยุดยาว Happy New Year ฉบับ Thailand Only กับประเพณีสงกรานต์ทางทีมงาน Prontera ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขสนุกสนานกับสงกรานต์ปีใหม่ไทย ขอให้สุขแสนสุขล้นสุขจนเพลียสุขแล้วสุขอีกสุขไม่มีทุกข์สุขไม่มีเสาสุขยาวๆตลอดกาลและนานมาก คิดสิ่งใดขอให้สมดังใจหากเป็นผู้ชายก็ขอให้แข็งและให้แรงฟ้าแดงฟ้าเหลืองและขอให้เล่นสงกรานต์แบบไม่ถูกยิงถ้าเป็นผู้หญิงก็ให้สวยขอให้รวยเจอคนหล่อเจอคนรวยเจอคนอาแฮมเท่าแขน เป็นคนโสดก็ขอให้เจอคู่ถ้าหากมีคู่แล้วก็ขอให้ได้ไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรเจ็ดกะลัดจัตุรัสแดงให้มีเรี่ยวมีแรงขอให้เสร็จพร้อมกันและขอให้มันกันทั้งคืนจ้าและเนื่องด้วยสงกรานต์ปีนี้มีนโยบายสำคัญเอาใจชาวไทยได้เล่นสงกรานต์กันอย่างสนุกสนานเขาก็ประกาศแล้วว่าสงกรานต์ปีนี้ทุกๆท่านสามารถบรรทุกน้ำขึ้นสาดส่งสาดเสียให้เพลียกันไปข้างหนึ่งแต่ก็มีอีกนโยบายหนึ่งประกาศตามมาและมีเนื้อความสำคัญตรงที่ว่าห้ามบรรทุกคนขึ้นท้ายกระบะและแบบนี้กูเอาตุ่มขึ้นรถได้แต่กูจะเล่นน้ำกันยังไงเอาเป็นว่าใครมีไอเดียสนุกๆจะเที่ยวเล่นกันที่ไหนแบบไหนยังไงก็คอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆกันบ้างนะครับแต่ถ้าใครไม่ได้ไปไหนก็สามารถมาพบเจอกันได้ในเกมตัวผมเองก็เริ่มหน่อยๆสงกรานต์มา 3-4 ปีแล้วคิดว่าปีนี้ก็คงจะนั่งชิลเล่นและอาจจะหาเหล้ามาแดกนิดๆแค่พอจิบๆจนอาเจียนแค่นั้นก็พอแล้วฝากไว้เท่านี้แล้วกันไปก่อนละสวัสดีครับ How to Legendary EP 1 วันนี้ขอเสนอช่องทางสู่ความรวยด้วย 4 วิธีที่รวยได้ชัวร์ๆไม่มั่วนิ่มกินอิ่มนอนหลับบนกองเงินกองทองได้ไม่ยาก แต่ขอย้ำว่าต้องใช้ไหวพริบและความจำเป็นพิเศษใช้การสังเกตให้ดีๆ งานนี้เดินไปเดินมาแค่มอหรอกก็คว้าเงินเอ็มได้ชัวร์เริ่มกันที่วิธีแรกจาก 4 วิธี อันนี้ขอตั้งชื่อว่าความไวเป็นของปีศาจ ในขณะที่เดินตลาดคอยมองหาร้านค้าที่เปิดใหม่เห็นร้านไหนเปิดปุ๊บเราก็รีบเข้าไปเช็คปั๊บจับทางสินค้าและราคาทั่วไปสังเกตไว้ให้ดีๆจำราคาของไว้ให้แม่นๆและสิ่งที่เรามองหากันอยู่ตอนนี้ก็คือสินค้าที่แม่งตั้งราคาผิดจะของดีของแรงถ้าแม่งตั้งผิดพลาดราคาหายสูงตัวสุดท้ายหายไปหนึ่งหลักจากที่เป็นล้านก็พันเหลือแค่แสนงานนี้มีปีศาจเป็นพลังแฝงแย่งชิงด้วยความไวแล้วจากไปอย่างสงบหรือไม่ก็ชิงวิ่งหรือใช้วิ่งรีบชิ่งไปก่อนรู้สึกว่าพ้นแล้วก็ค่อยเอาของขึ้นมาเช็คดูอีกทีงานนี้ถ้าไม่โคตรซวยพลาดท่าเปิดมาเป็นของตันก็ฟันกันไปกับกำไรหลายแสนนึกถึงพ่อค้าตอนนี้คงได้นั่งด่าอยู่หน้าคอมว่าไอ้เย็ดเคโอเล่3 บาทซวยศาสตร์ลาเซียเสียท่าให้ปีศาจชาติกระแตแย้หลากสีอับปีจังไรมะเฟืองมะไฟมะกรูดมะนาวมะพร้าวตามีรู้ว่าจะโดนแบบนี้กลับไปช่วยป้าขายจิ้มจุ่มน้ำจิ้มแจ่วอยู่ที่ร้านป้าแจ๋วซอย 7จะดีกว่าไอสัตว์เอ้ย วิธีต่อมาวิธีที่ 2 ทดลองความจำและไหวพริบ อันนี้จะคล้ายๆกับเกมจับคู่ซื้อจากคนที่ขายถูกเอาไปให้ไอ้คนที่รับแพง ขั้นแรกก็เดินไปดูตลาดคนที่ตั้งห้องรับซื้อของต่างๆ ว่าเขารับอะไรกันบ้าง รับราคาเท่าไหร่กันบ้าง เราก็จำเอาไว้ จากนั้นก็แบกร่างพางเช็คของตามร้านค้าสอดตามองเช็คราคาของลองนึกดูว่าเขารับอะไรกันเท่าไหร่แล้วเขาขายอะไรกันเท่าไหร่จำได้แวบๆเมื่อกี้มีคนตั้งห้องประกาศว่าการ์ดป่วนรับอยู่ 500,000 แต่ร้านนี้ราคาไม่ค่อยแรงขายอยู่ 450,000 พอได้กำไรนิดหน่อยๆก็เอามันไว้ก่อน ว่าแล้วก็รีบหยิบเอาไปโยนพอเริ่มโชกโชนหน่อยก็เดี๋ยวค่อยคว้าของใหญ่ งานนี้ใช้เวลาแค่นี้นิดหน่อยๆแต่ก็ได้กำไร 100% ครับ วิธีที่ 3 ขอเรียกว่าการสวมวิญญาณนักเล่นหุ้น อันนี้อาจจะใช้เวลากันสักหน่อย พูดง่ายๆก็คือ คิดว่าสินค้าชิ้นไหนราคาจะขึ้นในวันพรุ่งนี้ วันนี้ก็ขอดึงเอาไว้ก่อน คุณอาจจะเห็นขี้ในวันนี้เป็นเช่นเพชรพลอยในวันหน้าก็เป็นได้ ว่าแล้วก็เริ่มเดินตลาดสวมวิญญาณริวจิตสัมผัสเดินชิวๆแต่หวังผลด้วย skill จิตสัมผัสหรือญาณทิพย์แบบน้องเจน ถ้ากลัวพลาดคาดราคาผิดก็ลองพิชิตโชคชะตาด้วยท่าไม้ตาย skill ulti ที่โคตรเมพขิงๆแบบท่านอาจารย์คทาพลอมตะภูชนะบันเต หรือที่หลายคนรู้จักกันในนามของเทพเพอร์ซิอุสด้วยพลังที่โคตรเวอร์ทีมอเวนเจอร์ยังสนใจด้วยท่าไม้ตายพลัง 1 2 3
พร้อมกันนะครับ คุณไม่ต้องถามนะฮะว่าจะรับได้ไหมเดี๋ยวดูครับเดี๋ยวดู ดิน น้ำ ไฟ ลม แสง อากาศ วิญญาณ 1 2 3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  1
เหมือนจะเริ่มนอกเรื่องไปไกล จะบอกว่าจุดที่เป็นหัวใจสำคัญของ skill นี้ก็คือการเดาทางราคาสินค้าว่ามันจะขึ้นหรือมันจะลงในวันข้างหน้า วันนี้ 150,000 วันข้างหน้า 500,000 แบบนี้ก็มีให้เห็นกันทุกวัน ก็แนะนำเพื่อนๆลองหยิบลองจับมานั่งขายดูงานนี้ถ้าหยิบพลาดแล้วมือแตกก็อย่าเม้นด่ากูก็แล้วกันจ้า ก็จบกันไปกับ 3 วิธีนะครับที่ส่วนตัวแล้วใช้อยู่ทุกวันไม่ได้มืออาชีพพอที่จะไปนั่งรับของร้อนเหมือนใครๆ แต่ยังไง 3 วิธีนี้เชื่อเหลือเกินแค่ว่ามีประโยชน์ต่อเพื่อนๆไม่มากก็น้อย เทคนิคคือการเดินตลาดให้บ่อยๆ บางชิ้นกำไรอาจจะน้อยหน่อยแต่ก็ได้กำไรชัวร์ๆไม่ต้องมัวออกไปแย่ง monster กับชาวบ้าน เรื่องเงินค่าปั๊มก็จะหมดไปใบ drop จะเท่าไหร่ก็ไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อมัน แถมยังอาจจะฟลุกไปสะดุดรักกับสาวงามในมอหลอกแล้วถ้าเกิดช็อกในความงามแนะนำให้ลวนลามทางวาจาแล้วใช้วิชาทั้งหมดเท่าที่มีเริ่มขอไลน์เป็นไปได้ก็ขอเฟซถ้าหากว่าไม่สำเร็จก็ประเด็จศึกฝึก skill สายเปย์ ลงทุนทุ่มเทไปสักหน่อย อย่างน้อยก็โชว์เบาๆแบบป๋าๆเงินไม่หนาก็เริ่มที่ M 2M งานนี้ไม่ได้ ID Line อย่างน้อยๆได้ชื่อเฟซมาส่องก่อนแล้วว่าจัดไป ถึงตอนนี้แล้วบางท่านเริ่มมีคำถามในใจว่าไหนมึงบอกว่ามี4วิธีหาเงินจะมาแนะนำผมขอย้ำถึงคำแรกว่าทุกๆวิธีที่แนะนำต้องใช้ทั้งความจำและไหวพริบถ้าจะเดินงานนี้แบบมั่วๆซั่วๆจากที่จะจับของมาแล้วได้กำไรจะกลายเป็นจับเท่าไหร่มือก็แตกทุนที่แบกเอาไว้เท่าไหร่แม่งก็จมพอเริ่มดมก็เริ่มขมคอคิดจะพอแม่งก็ไม่ทันทุนก็หมดไปของที่หยิบไว้ก็ขายไม่ออกก็จะมาหาว่าผมไม่บอกหรือไม่เตือนก็ไม่ได้ก็บอกเอาไว้ตั้งแต่ต้นคลิปแล้วถ้าทำได้ตามที่บอกจะ10หรือจะ 100M ก็อยู่ไม่ไกล สุดท้ายถ้าใครยังมองไม่เห็นวิธีที่4ให้คอมเมนต์บวกหรือแปะตามไว้ใต้คลิปก่อนครับแต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆคนไหนเห็นวิธีที่4แล้วก็คอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆคนอื่นด้วยนะครับ และถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือไม่ก็ช่วยบอกต่อๆกันไปเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับและสามารถติดต่อติดตามคลิปอื่นๆไม่ว่าจะเป็นคลิปขำๆเฮฮาดราม่าคลิปข่าวยันคลิปกิววอร์ยกเว้นก็แต่คลิปล่อกันอันนั้นไม่มี ก็สามารถเข้าไปติดตามได้ที่ Prontera Studio ค้นหา Prontera Studio ใน Facebook แล้วกดไลค์ติดตามพวกเราไว้ด้วยครับ